จิ้มห่อเลยพี่น้องป้าดเบิ่ง น้ำจิ้มละลาย สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมาแต่พี่น้องจ้าวันนี้พามากินซีฟู้ด ทะเลทั้งถาดเลยพี่น้องโอ้ผมไม่เป็นเคียงๆเลยเหมือนว่าได้มัดไว้ เบิ่งพี่น้องที่เด็ดอยู่กับน้ำจิ้มห่อเลยพี่น้องป้าดเบิ่ง กินแล้วแล้วย่ามของน้ำเอาน้ำแข็งเข้าไปด้วยว่ะ <laughs> มีแซลมอนพี่น้องแซลมอน แล้วก็หมึกสาย หมึกสายลวกจิ้มแล้วก็หนวดหมึกยักษ์ค่ะพี่น้องคะแล้วก็ กุ้งลายเสือแล้วก็มี กุ้งสดลายเสืออีกพี่น้องป้าโถทะเลทั้งนั้นเลยตอนนี้ คอเลสเตอรอลพุ่ง <laughs> มาพี่น้องมา กินบ่เมิดดอกพี่น้องเบิ่งทรงมันหลายอยู่ นั่นแหละค่ะ คนสวยหลานสาวพี่น้องมายืนจับเบิ่งย่าไหลมา ย่าไหลมา บ่มาเอิ่นว่าบ่มา อืม อืม พักไปไปหมดแล้ว ตาไล่พี่น้อง มีแผนกแกะกุ้งพอไหม ได้แมวแกะกุ้งให้ค่ะ ส่วนเรากินแล้วก็บ่กิน อืมแซลมอนครับ อืม คุยใส่พี่น้องน้ำจิ้มละลาย อืม อืม แบบ จบห้อง เลยแม่มาซิมซอย มาชิมกุ้งด้วยสักสองตัว มา ไม่แม่ น้ำ
สวัสดีครับ
<laughs> ซอยบนเฮ็ดคลิปพี่น้อง น้ำน้ำ เสื้อผ้าก็ไม่ได้เปลี่ยนใส่ใส่เสื้ออันนี้อ่ะ กินช่วยหน่อย
นี่ดิ
ใช่ นิดเดียวไม่เป็นไรหรอกมีพริกอ่ะ โอ้พี่น้องเมือง เผ็ด ชิมไหมน้ำจิ้มเผ็ดนิดเดียวเอาเลย
อร่อยอยู่ลูกกุ้ง
อืม
อร่อยอยู่
เนื้อคนแน่นใช่ไหม
ครึ่งหัวเนี่ย
กินไม่หมดละปลาหมึก อืม ปลาหมึก ขออย่าใส่มือพี่น้องเลย กินในกุ้งอ่ะเมียกินไปสองตัวแล้ว อืม อืม คุยน้ำจิ้มใส่ เริ่มกิน <laughs> อืมครับ แกะกินเลย
กินมา
กินแล้วกินเลยอืมวันนี้ก็เยอะแล้ว อืมพี่น้อง เผ็ดแสบปาก เป็นตาแสบดากดี <laughs> ให้แม่มากินซอยค่ะมื้อนี้หลายแห้ง มาบ้านแม่ป้าค่ะพี่น้องค่ะมาบ้านพี่สาวไอ้แมวเป็นก็เอิ้นว่าแม่ป้าเนาะแม่นบ่เป็นพี่สาวบ้านเฮาก็เอิ้นแม่ป้า แม่ป้าบ่เป็นตาเฒ่าแท้จ้ะ แม่ป้าท่านเฒ่าเลยพี่น้องเกิดก่อนเหมือน พี่เกิดก่อนกี่ปีแมว
หนึ่งปี
เกิดก่อนไอ้แมวปีเดียวแสดงว่าเกิดก่อนมันสี่ปี แต่ท่านเฒ่าแต่ว่าเอิ้นเขาแม่ป้า <laughs> เรายังพูดงามๆเป็นสาวอยู่พี่น้องสาวก็เอิ้นอีก แนวเป็นคนขาวเลยพี่น้อง นั่นแหละโอ้พี่น้องมันอิ่ม เสียไอ้แมวกินกระเบื้องไอ้แมวพี่น้องเนาะก็ให้เบิ่นรีแลกซ์จักมื้อแหน่มื้อเจ้า <laughs> ปากก็เดี๋ยวโอ้ยกินก็บ่กินมานั่งพากอยู่ว่าซั่นว่า แล้วพี่น้อง อิ่มค่ะ เฮ็ดเวียก หมดมื้อ หอตะว่างมาเนี่ย เทิงกินข้าวไปแล้วก่อนหน้านี้พี่น้องมันก็อิ่ม ก็เลยพาไอ้แมวมาซอย รีแลกซ์รีแลกซ์พี่น้อง เป็นยังไงอร่อยอยู่ใช่ไหมกุ้งเนื้อคนหวานใช่ไหม
อืม
พูดบอกภาษาไทยเพิ่นฟังดูแมว ฟังอีสานรู้เรื่องบ่
บอ
บ่ <laughs>
ฟังบอรู้เรื่อง
ฟังบ่รู้เรื่อง แล้วพี่น้องโอ้มันแสบปาก เผ็ดอ่ะ โอ้ยเบิ่งเอาอีกจักคำพี่น้องว่าสิเซากินว่าซั่น น้ำลายแตก น้ำจิ้มแซ่บแฮง อันนี้เรียกอะไร
กุ้ง ปลาหมึกแล้ว
<laughs> รู้หมดพี่น้องรู้หมด <laughs> ด่ากับหัว กินหน่อยปลาหมึกอันเนี้ยเดี๋ยวคนบอกว่าเอามาไม่กิน เหลืออันนี้เดี๋ยวยังไม่กินสักคำ นอกนั้นกินหมดแล้ว กินสองชิ้นก็ได้ ให้แม่เราบ่ค่อยกินปลาหมึกพี่น้อง กุ้งยังสิคันบ่อีหลีเราก็บ่ค่อยกิน ย่านคอเลสเตอรอล อันนี้คือกันก็ย่าน เบิดอันนี้ก็ย่านแน่อยู่พี่น้องก็บ่ค่อยกิน ปลาหมึก ต้องกินแหละ
อร่อย
อืมคนกรอบ ไม่ต้องกินเยอะหรอกกินสักอันนึงก็พอเพิ่นย่านพี่น้องย่านแห้งอีหลีไอ้แมวไม่ย่านนี่แห้งย่านคัก แต่มันก็อยากให้เราซิมเบิ่งมันไม่มันมันมันไม่หยาบแมวไม่ต้องเอาออกคนคนไม่ใช่ไม่กรอบ คนเหยาก็ต้วนเลยคนไม่มีเหมือนกัน อืมนะ คนเป็นอย่างนี้แหละ เอาน้ำจิ้มไหมนิดนึง จิ้มดู หยาบ โอ้ มาบ้านแม่ป่าพี่น้อง
ยังไม่ต้อง
ปิดปาก โอ้ยนิดๆหน่อยๆก็บ่ได้เนาะแมวเอ้ย ไม่เอาแล้วตอนนี้เราไม่ได้กินแล้วน้ำจิ้มแล้วบ่แซ่บค่ะพี่น้องกินแค่น้ำจิ้มก็สิแซ่บแล้วพี่น้องจังไดก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะพี่น้องคะที่เขาว่าสนับสนุนทุกๆช่องทางทั้งแฟนเพจ Facebook WernWoei Family ก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางเขาไปติดตามในวันนี้ด้วยค่ะเด้อแล้วก็ช่อง YouTube พ่อหน่อยพี่น้องช่อง WernWoei ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะเด้อคลิปนี้วันกินบ่เหมือนวันก็ขอโทษหลายๆค่ะพี่น้องเพราะว่ามัน มันอิ่มแต่ว่าของน่ะมันได้เตรียมมาแล้วมันก็เลยได้เฮ็ดค่ะ ค่ะบ่เฮ็ดกับคิดฮอดหมู่จังซั่นล่ะพี่น้องสำหรับค่ะไปแล้วเด้อค่ะเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะไปแล้วขอบคุณครับ
ครับ
<laughs>